ด่วน 6 พฤศจิกายน 66 เปราะบางเงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย เช็คสิทธิรับเงินสูงสุด 600 บาท เงินไร่ละ 1,000 บาทลุ้นพรุ่งนี้ชาวนา รอฟังได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าว 2 เรื่องสำคัญพ่อแม่พี่น้องสำหรับสิทธิสวัสดิการต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งก่อนรับฟังข่าวสารก็เช่นเคยทางช่องฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป ข่าวสารในวันนี้เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 มีข่าวดีมีเงินเข้าสำหรับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับท่านในวันนี้สูงสุด 600 บาท สำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่ทำการเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ก็จะมีการโอนเงินให้ในรอบนี้นะคะ รอบที่ 3 แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน กลุ่มผู้สูงอายุที่ทำการตามที่ทางช่องได้กล่าวไปนะคะ เช็คเงินในบัญชีกันด้วยว่าทางกรมบัญชีกลางมีการโอนเงินให้ท่านหรือเปล่า เงินในส่วนตรงนี้ย้ำนะคะ ผู้สูงอายุไม่ได้รับทุกคนได้รับเฉพาะผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อย หรือเรียกว่าผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีการโอนเงินครั้งนี้เป็นรอบที่ 3 ซึ่ง รอบแรกและรอบที่2นะคะ ก็ได้มีผู้สูงอายุได้รับเงินกันไปเยอะแล้วทีเดียวนะคะ ก็จะมีกลุ่มน้อยนะคะที่ได้มีการรับเงินในวันนี้นะคะ ผู้ที่ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 รวมไปถึงกลุ่มตกหล่นนะคะที่ได้ทำการผูกพร้อมเพย์แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินก็ลองเช็คเงินในบัญชีกันด้วยนะคะวันนี้ว่ามีเงินเข้าให้หรือไม่หรือสำหรับกลุ่มที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ยังไม่ได้เปิดบัญชีนะคะก็สามารถไปเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้แต่ถ้าให้มีการโอนเงินเร็วและมีการโอนเงินสะดวกนะคะก็จะเป็นธนาคารของรัฐนะคะก็คือธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยและธนาคารธกส.นั่นเองนะคะจะมีการโอนเงินให้อีกหนึ่งรอบนะคะก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะและเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2506 นะคะกลุ่มนี้นะคะที่มีสิทธิได้รับเงินสงเคราะห์กลุ่มผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยนะคะจะมีการโอนเงินให้อีกหนึ่งรอบและจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งก็จะโอนเงินให้ในเดือนหน้านะคะก็คือในเดือนธันวาคม 2566 นั่นเองนะคะก็ตามที่ทางช่องได้แจ้งไปนะคะต้องเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 นะคะจะมีการโอนเงินรอบสุดท้ายในวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ค่ะแต่วันนี้นะคะเป็นรอบที่ 3 นะคะมีการโอนเงินเรียบร้อยแล้วลองเช็คเงินในบัญชีกันได้เลยค่ะ
มา
ต่อกันที่เงินไร่ละ 1,000 บาทของคุณพ่อคุณแม่กลุ่มชาวนาชาวไร่ที่ตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่น่าติดตามนะคะว่าทางรัฐบาลจะมีการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่กันต่อหรือเปล่าสำหรับเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทซึ่งสำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีการประชุมเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 หรือในวันพรุ่งนี้นั่นเองก็จะเป็นการชงทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.จากทางกระทรวงเกษตรนะคะเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาซึ่งเป็นค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทนะคะซึ่งก็จะได้รับสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ 20,000 บาทนะคะทางกระทรวงเกษตรนะคะก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.และก็จะมีการประชุมนะคะคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือนบข.ในต้นเดือนธันวาคม 2566 นี้เป็นลำดับต่อไปนั่นเองพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามข้าวไร่ละ 1,000 บาทนะคะก็รอติดตามการประชุม คณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 หรือในวันพรุ่งนี้ก็จะมีความคืบหน้านะคะก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่นะคะก็หวังว่า พ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่นะคะจะได้รับการช่วยเหลือจากทาง รัฐบาลเหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง ก็จะได้รับกันแน่ๆนะคะก่อนปีใหม่หรือไม่ตามที่ทางรัฐบาลได้แจ้งไว้นะคะก็จะ ติดตาม ให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่เช่นเดิมนะคะซึ่งทางช่องนะคะก็มีการแจ้งข่าวแจ้งการจ่ายเงินจากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มในทุกๆปีที่ผ่านมานะคะปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะทางช่องจะนำข้อมูลต่างๆการจ่ายเงินจากทางธกส.มาฝากนะคะสำหรับตารางการจ่ายเงินนะคะ แต่ที่แน่ๆก็ต้องรอความชัดเจนจากทางกระทรวงเกษตรก่อนนะคะว่าจะได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาทจริงหรือไม่และได้รับเมื่อไหร่กันแน่ค่ะวันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ